อ่านด้วยกันอีกรอบนะครับลองชิมดู ลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงณพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขออีกรอบหนึ่งเร็วขึ้นเอ้าลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงณพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขออีกที่หนึ่งเร็วขึ้นเอ้าลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงณพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขออาเมน ร้องตามได้ในท่อนแรปนี้นะครับร้องเหมือนภาษาอ่านเลยโอเคนะครับ เราเชื่อว่า เราจะนำข่าวประเสริฐ นำเรื่องราวของพระเจ้ามาให้คนพัทยาชิมเอเมนไหมครับ ให้คนพัทยาได้ชิมพระเจ้าด้วยกันว่าพระเจ้านั้นแสนดี จากวันคืนในชีวิตที่ร้ายร้ายหันไปทางไหนไม่มีใครอยู่ข้างกาย จนบางครั้งมันหมดแรงจนไม่รู้พรุ่งนี้จะเดินต่อไปอย่างไร วางความฝันและความหวังฉันทิ้งไว้พยายามเท่าไรไม่มีทางยิ้มหัวใจ แต่ความขัดสนความขาดแคลนสิ้นสุดลงในวันที่ฉันลองเปิดใจ จากวันคืนในชีวิตที่ร้ายร้ายหันไปทางไหนไม่มีใครอยู่ข้างกาย จนบางครั้งมันหมดแรงจนไม่รู้พรุ่งนี้จะเดินต่อไปอย่างไร วางความหวังและความฝันฉันทิ้งไว้พยายามเท่าไรไม่มีทางยิ้มหัวใจ แต่ความขัดสนความขาดแคลนสิ้นสุดลงในวันที่ฉันลองเปิดใจอ้าวลองชิมดูลองดูนะครับ ลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงณพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขอเอาลองแบบอ่านลองแบบอ่านนะครับลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงณพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขอลองชิมดู ลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงณพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขอ โปรดเทพระพรลงมา โปรดเทพระพรเหนือข้า องค์เอลชัดดายพระเจ้าของข้า โปรดเปิดฟ้าสวรรค์บัญชา ให้เป็นไปตามพระสัญญา ชีวิตของข้าอิ่มบริบูรณ์ จากวันคืนในชีวิตที่ร้ายร้ายหันไปทางไหนไม่มีใครอยู่ข้างกาย จนบางครั้งมันหมดแรงจนไม่รู้พรุ่งนี้จะเดินต่อไปอย่างไร วางความฝันแล้ว พยายามเท่าไรไม่มีทางอิ่มหัวใจ แต่ความขัดสนความขาดแคลนสิ้นสุดลงในวันที่ฉันลองเปิดใจ เอาลองชิมดู เอาลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงในพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขอ โปรดเทพระพรลงมา โปรดเทพระพรเหนือข้า องค์เอลชัดดายพระเจ้าของข้า โปรดเปิดฟ้าสวรรค์บัญชา ให้เป็นไปตามพระสัญญา ชีวิตของข้าอิ่มบริบูรณ์อ้าวเราไม่เคยต้องกลัว ฉันไม่เคยต้องกลัวกับความยากจนเพราะมีพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงของข้า ฉันไม่เคยต้องกลัวกับความยากจนเพราะมีพระองค์ทรงเป็นเอลชัดดาย ฉันไม่เคยต้องกลัวกับความยากจนเพราะมีพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงของข้า ฉันไม่เคยต้องกลัวกับความยากจนเพราะมีพระองค์ทรงเป็นเอลชัดดายอ่านด้วยกัน อ้าว ลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงในพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขอ ลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงในพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขอลองอ่านลองอ่าน ลองชิมดูจะรู้พระเจ้านั้นแสนดีพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนให้คนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั่งลงในพระคุณฉันจึงแน่ใจในทันทีว่าพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขอ โปรดเทพระพรลงมา โปรดเทพระพรเหนือข้า องค์เอลชัดดายพระเจ้าของข้า โปรดเปิดฟ้าสวรรค์บัญชา ให้เป็นไปตามพระสัญญา ชีวิตของข้าอิ่มบริบูรณ์ชี้ที่ตัวเราครับ ชีวิตของเรา ชีวิตของเราอิ่มบริบูรณ์ให้ศรีราชาอิ่มบริบูรณ์ ชีวิตของศรีราชาอิ่มบริบูรณ์ให้ชีวิตของคนพัทยาได้ชิม ชีวิตของคนพัทยาอิ่มบริบูรณ์ให้อาจารย์สว่างเลยครับ ชีวิตของอาจารย์สว่างอิ่มบริบูรณ์อาจารย์สว่างอยู่ไหนผมมองไม่เห็น อ้าว ชีวิตของอาจารย์ดูอิ่มบริบูรณ์ให้ทุกคนเลยครับ ชีวิตของทุกคนอิ่มบริบูรณ์ ชีวิตของข้าอิ่มบริบูรณ์ เราได้เสิร์ฟให้พัทยาอิ่มเลยนะครับให้เขาได้กินพระเจ้าด้วยกันอาเมน